ที่พึ่งทางใจ เรื่อง ปริศนาธรรมจากพระประธาน เมื่อเราเห็นองค์พระประธานในวิหารหรืออุโบสถ เราจะสังเกตได้ว่า องค์พระประธานจะมีลักษณะเหมือนเหมือนกัน ซึ่งสามารถสรุปได้ 8 อย่างคือ เกศแหลม ตาดู หูยาน สิ้นกิเลส นั่งนาน ไม่ขานตอบ ยิ้มปลอบประโลมใจ ตัดสินให้ด้วยความยุติธรรม หลักธรรมะต่างๆนี้สามารถนำมาใช้ได้ในการดำเนินชีวิต และความหมายของสิ่งทั้ง 8 นี้คืออะไรกันบ้าง สิ้นกิเลส นั่นก็คือพระพุทธเจ้าไม่มีกิเลส ไม่มีความโลภ ไม่มีความโกรธ ต่างกันกับเรา เกศแหลม ทำไมพระเกศขององค์พระประธานถึงแหลม เพราะมีปัญญา ก้นหอยที่พระเศียรของพระองค์เปรียบเสมือนปมปัญหา สามารถแก้ไขได้ด้วยปัญญา ตาดู องค์พระประธานจะมองต่ำเสมอ ระหว่างมองคนอื่นกับมองตนเอง เราควรมองตนเองให้มากกว่า แต่ในความเป็นจริงแล้วในสังคมปัจจุบันนั้น เราจะมองคนอื่นมากกว่าตนเอง และมองตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง หูยาน คือมีความหนักแน่น การฟังหูไว้หูอย่าหูเบาเชื่อคนง่าย นั่งนาน มีความอดทน มีขันติ ไม่ขานตอบ คือเมื่อไปบ่นไปว่าอะไร องค์พระประธานก็ไม่โต้ตอบ ยิ้มปลอบประโลมใจ หน้าขององค์พระมีลักษณะยิ้มให้ความเมตตา ตัดสินให้ด้วยความยุติธรรม องค์พระประธานไม่เข้าข้างใคร ใครมาฟ้องหรือติดสินบนเพื่อให้ช่วยเหลือให้เข้าข้าง ท่านก็จะยุติธรรมเสมอ เนื่องจากท่านได้ใช้หลักว่า กรรมดีกรรมชั่วเท่านั้นที่เป็นตัวตัดสิน ใครทำดีก็ย่อมจะได้ดี ส่วนใครที่ทำชั่วก็ย่อมได้รับสิ่งนั้นตอบแทนเช่นกัน